Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่ไฮโลไทยครับผมนะลุยเซ็กซี่ไฮโลไทยอีกแล้วติดใจครับผมนะบอกเลยว่าติดใจเมื่อวานแม่งมันเอาเรื่องมากครับผมนะ ค่อนข้างที่ลักษณะของเขาไพ่ดูตอนนี้สถิติเป๊ะไหมล่ะสถิติจะอ่านง่ายกว่าไฮโลไทยนะ3ตัด3ก็3ตัด3 2ตัด2ก็2ตัด2ลองดูครับผมนะตอนนี้มันเดิน2ตัด2อยู่นะ3ตัด3นี่มา3รอบเห็นไหม3ตัด3สูง3ต่ำ3สูง3น่ะคือ3รอบ แล้วไอ้ที่มันออกมา2ตัด1อะไรพวกนี้คือมันแจมลงไปที่เราเห็นชัดตอนนี้คือ2ตัด2ใช่ไหมต่ำ2 11 2ต่อไปแม่งต้องมีต่ำมาอีกลูกแน่นอนมันจะได้เป็น2ตัด2ตัด2 3รอบเหมือนเดิม มาลุยกันนะผมนะทุน 20,000 จัดหนักๆไปเลยครับผม เวลาเขาก็จะเดินช้าหน่อยนะไอ้จริงๆอ่ะเวลาไม่เดินช้าดอกเดินปกติแต่ว่าการเปิดการบอกว่าเราได้แล้วอ่ะมันบอกช้าไปครับผมนะ เนี่ยเน้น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  <laughs> เน้นเน้น เอาดิ ดักโต๊ะต่ำครับผมนะดักโต๊ะโซนต่ำเลยทั้งหมดเลย ไม่พอด้วยขาด4 2 5เอี่ยว6เอี่ยวไม่ได้ใส่ครับผมนะเพราะว่ามันหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วเอาดีๆนะอย่าเบิ้ลกลัวลูกเบิ้ลนะผมนะการใส่โต๊ะนี่กลัวลูกเบิ้ลมาก เอี่ยว2 4สวยงาม <laughs> ให้มันได้แบบนี้แต่แปลกว่า4ต่ำไม่มีคุณผู้ชมนะในนี้4ต่ำไม่มี4ต่ำ5ต่ำไม่มีนะ4ต่ำ5ต่ำไม่มี อ่ะก็โดนเหมือนเดิมครับผมนะบวกมา 19,500 <laughs> เต็มคาราเบลครับผมนะเปิดเดียวพอเลยอ่ะบอกเลยว่าเปิดเดียวพอได้เลยคุณผู้ชมนะคิดว่ามันจะฉีกไหม ตอนนี้มัน2ตัด2นะเขาเรียกว่าใช้ความรู้สึกสัมผัสแล้วกัน <laughs> ใช้ความรู้สึกสัมผัสเหมือนดูวิญญาณเลยวะอ่ะขอไหลต่ำต่อแล้วกัน ตอนนี้มันครบแล้วนะ3ตัด3 3รอบผมจะทะลุมันไปต่อ ทะลุมันไปต่อแต่ถ้าเราตาม step เดิมนะถ้าเราตาม step เดิมเราต้องตัดไปสูงใช่ไหมล่ะ แล้วแม่งก็ต้องสลับกันอีก2รอบดูจาก3ตัด3ได้เลย อันนี้ก็ครบครับผมนะเพราะว่าเรามีทุนมาเพิ่มแล้ว อย่าเบิ้ลอย่าตองขอแค่นี้แหละ อย่าสูงด้วยโอ้โห แม่ง2 2 6โอ้โห แม่งต่ำจริงครับผมนะต่ำจริงครับผมมาถูกทางแล้วแหละแต่มันเบิ้ลโอ้โห โดนหรือเปล่าวะเนี่ยมันจะบอกเราช้าอ่ะลบ 1,500 ไม่เป็นไรครับผมนะนิดหน่อย ส่งกลับคืนนิดหน่อยไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้ยังอยู่ที่ 38,000 นะ <laughs> กำไรยังอยู่ที่ 18,000 เอาดิ อย่าไปหยองครับผม ผมว่าตัดแน่ ไอตัวนี้มันไม่ค่อยจะทะลุแปลกจากเพื่อนนะมันจะตามตัวเดิม สุดๆเลยก็คือว่าไหล3ใช่ไหมล่ะสุดๆเลยยาวสุดเลย3ตัดแน่ครับผมนะ ตัดแน่นอนนี่จัดไม้หนักครับผมนะ นี่เลยไม้หนักๆ <laughs> ไม้หนักทุกจุดครับผมนะ เอาดิ4 5 6เปิดมามีผวาแน่นอนนะผม มันค่อนข้างจะตรงนะสถิติค่อนข้างอ่านง่ายนะจังได้เนาะเรียบร้อยโอ้โห เน้นเน้น <laughs> โดนโอ้โหไม่ได้ใส่46โอ้แม่งน่าเสียดายมาก โอ้โหน่าเสียดายเนาะไม่ได้ใส่46โอ้โหไม่งั้นเราเต็มเครื่องครับผมนะ บวก 27,000 นะผมนะโอ้โห3เปิดรู้เรื่องครับผมนะ3เปิดรู้เรื่องเลยพลาดแค่ไม้เดียวเองเสียไป 1,500 ไม่เป็นไรดูยอดตอนนี้ 65,000 ครับผมโอ้ยกำไร 45,000 เลยครับผมนะก็เอาแค่นี้แหละครับผมนะก็พอจะหอมปากหอมคอเนาะผมก็ขอตัวลาแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ